รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ Tony Hotel รีวิว สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโทนี่นะครับในรายการ Tony Hotel รีวิวทางช่อง YouTube วันนี้ผมอยู่ที่ศรีราชาครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโรงแรม NOVOTEL SRIRACHA นะครับโดยจะรีวิวในส่วนของห้องพักบรรยากาศโดยรอบของโรงแรม แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครับภายในโรงแรมครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะรีวิวในฝั่งของที่เป็นศรีราชานะครับ ไม่ได้รีวิวในฝั่งที่เป็นของเกาะสีชังครับ โดยโรงแรมจะเป็นแบบตัวอาคารครับ เดี๋ยวไงไปชมบรรยากาศกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับบรรยากาศด้านนอกนะครับของโรงแรม NOVOTEL ครับศรีราชานะครับกันนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมอยู่ฝั่งศรีราชานะครับ โรงแรมจะเป็นแบบตัวอาคารครับอ่านี่ครับ ใช่ครับผมเป็นแบบตัวอาคารครับ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศด้านนอกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวทะเลนะครับอ่านี่ครับบรรยากาศครับวิวทะเลเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ไม่สามารถลงไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีท่าเรือครับ เป็นท่าเรือส่วนตัวของโรงแรมครับ ข้ามไปยังเกาะสีชังครับ ซึ่งก็จะเป็นครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ ฝั่งเกาะสีชังไม่ได้รีวิวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับ ด้านนอกครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับผมบรรยากาศสวยงามครับ ตรงนี้นะครับ เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ก็อย่างที่บอกครับ โรงแรม NOVOTEL ครับศรีราชาครับ เป็นแบบตัวอาคารครับตรงนี้ครับ อ่าอย่างที่บอกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปยังท่าเรือนะครับ เป็นท่าเรือส่วนตัวของโรงแรมครับ ไปยังครับเกาะสีชังครับ นี่ก็จะเป็นอย่างที่บอกครับท่าเรือครับ อ่านี่ครับ ครับ เป็นท่าเรือนะครับ นี่ครับผมอ่าตรงนี้นะครับ ติดทะเลนะครับ แต่ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ นี่ครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนล็อบบี้กันครับ นี่ก็คือบรรยากาศด้านนอกนะครับ ของทางโรงแรม NOVOTEL ครับ ผมมานี่ครับผม อ่านี่อย่างที่บอกครับ NOVOTEL ครับศรีราชานะครับ แอนเกาะสีชังครับอ่าแต่ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งศรีราชาครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนล็อบบี้กันครับ นี่ก็จะมีครับอ่าตรงนี้ครับมีถ่ายรูปให้นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นบาร์นะครับ ตรงนี้ครับ มีเบเกอรี่ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครับโซฟาครับ ครับผมมาตรงนี้ก็จะมีเบเกอรี่ครับ นี่ครับผม ก็เป็นบาร์ครับ ตรงนี้ครับ นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ครับ ด้านในครับ ทางโรงแรมครับตรงนี้ก็จะเป็นล็อบบี้เช็คอินนะครับ นี่ครับผมตรงนี้ก็จะมี sofa bed ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศถือว่าสวยงามเลยครับ ภายในครับ นี่ก็จะมีครับที่นั่งครับ นี่ครับผมนะครับการตกแต่งนะครับ NOVOTEL SRIRACHA ครับ ฝั่งศรีราชาครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับอ่าตรงนี้นะครับ ครับอ่าตรงนี้ตรงนี้อย่างที่บอกครับตรงนี้ก็จะมีครับนี่ครับอ่าโซฟาให้นะครับนั่งครับนี่ครับ อย่างนะครับ นี่ครับอ่าตรงนี้ก็จะมีบาร์ครับ ผมตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องพักกันนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้เช็คอินนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ครับขึ้นไปยังครับโซนห้องพักกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับด้านในครับ อ่าครับผมตอนนี้ครับผมออกมาแล้วครับที่ชั้น ยี่สิบสาม ครับ ตอนนี้ผมได้คีย์การ์ดมาแล้วครับ วันนี้ผมจะพักที่ห้อง Premier Sea View นะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับจะได้ใช้บริการของคลับเวเนเซด้วยนะครับ ในช่วงของ Afternoon Tea แล้วก็ Happy Hour ด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมกันครับ เดี๋ยวในช่วงนี้ไปชมบรรยากาศห้องพักก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับภายในชั้น ยี่สิบสาม ครับ อ่า นี่ครับ บรรยากาศถือว่าสวยงามเลยครับ นี่นะครับ อ่า NOVOTEL SRIRACHA ครับ ฝั่งครับศรีราชาครับ นี่ครับ โรงแรมจะเป็นแบบตัวอาคารครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครับทางเดินครับไปยังห้องพักครับ เดี๋ยวเราไปชมครับห้อง Premier Sea View กันครับ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับมาถึงหน้าห้องพักแล้วครับผม นี่ครับผมอ่าห้องพักของผมครับ ยี่สิบสามครับศูนย์ห้าครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นคีย์การ์ดครับ นี่ครับ เพื่อเปิดระบบเข้าไปด้านในครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ภายในห้องพักกันนะครับ ครับผมอ่าตอนนี้นะครับ ผมจะเปิดระบบคีย์การ์ดเข้าไปครับ นี่ครับผมเปิดเข้าไปแล้วครับผมอ่า ตรงนี้ครับ คีย์การ์ดอีกหนึ่งใบครับ เปิดระบบไฟครับ ตรงนี้ครับ อ่า เสียบเข้าไปแล้วก็เพื่อเปิดระบบไฟครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับผมเปิดระบบไฟครับ เรามาดูโซนแรกครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้าครับ อ่า ตรงนี้ครับ นี่ครับผมมาถือว่าครบครันเลยครับนี่มีชุดคลุมอาบน้ำครับ มีเตารีดให้ครับ มีรองเท้านะครับ ตรงนี้ครับให้นะครับ ครับมีไม้แขวนเสื้อให้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีชักก็จะมีในส่วนของที่เป็นตู้เซฟครับ นี่ครับตู้เซฟครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนห้องนอนกันครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่เป็นครับ น้ำดื่มครับ อ่า ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีชาให้ครับ ตรงนี้ฟรีนะครับ อ่า ตรงนี้มินิบาร์ครับ มินิบาร์เสียตังค์นะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นครับมินิบาร์ครับ ตรงนี้ครับ เสียตังค์หมดเลยครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับผมมาวันนี้เป็นเตียง king ครับ นี่ครับ อ่า นะครับ ภายในห้องนอนครับ ตรงนี้ก็จะมีนาฬิกานะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีทีวีครับ แอล ซี ดี ครับ นี่ครับผมมาทีวี แอล ซี ดี ครับ นี่ครับผมอ่ามีทีวี แอล ซี ดี ครับตัวใหญ่เลยครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะทำงานให้ครับ นี่ครับผมอ่ามีโต๊ะทำงานให้นะครับ ตรงนี้มี sofa bed ให้ครับ ตรงนี้สามารถนอนได้ครับ ตรงนี้ครับ มีโทรศัพท์ครับ ที่บอกครับ ตรงนี้เป็นเตียง king นะครับ เตียงใหญ่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิวครับอ่าวิวทะเลเลยครับ ครับ แต่ว่าโรงแรมไม่สามารถลงไปเล่นที่ชายหาดได้ครับ นี่ครับผมมามีวิวทะเลให้นะครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ NOVOTEL SRIRACHA ครับ ฝั่งครับ ศรีราชาครับ ตรงนี้อย่างที่บอกครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเตียง king นะครับ โอ้โห เตียงถือว่านุ่มเลยครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนห้องน้ำกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวไปชมในส่วนของโซนห้องน้ำกันนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นครับประตูเลื่อนเปิดครับผมอ่านี่ครับมีประตูเลื่อนเปิดครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนอ่างล้างหน้าครับอ่าตรงนี้ก็จะมีครับ สุขภัณฑ์ให้ครับเป็นแปรงสีฟันครับหมวกครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์บัตรให้นะครับตรงนี้นะครับอ่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนห้องน้ำกันครับ ที่นี่ก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนแห้งครับ อ่าเป็นครับ ชักโครกครับแล้วก็มีสายชำระให้นะครับตรงนี้ครับครับผมมา ครับ ห้องก็อาจจะไม่ใหญ่ครับตรงนี้เราไปดูในส่วนของห้องอาบน้ำกันครับอ่า นี่มีฝักบัวครับธรรมดาครับแล้วก็ shower ใหญ่ให้ครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกสุขภัณฑ์ครับมียาสระผมครับครีมอาบน้ำครับแล้วก็ในส่วนของครับโลชั่นให้นะครับตรงนี้ครับนี่ครับผมอ่านี่ครับ อันนี้ก็คือโซนเปียกครับ เราไปดูด้านนอกกันต่อครับนี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นครับภายในห้องนอนครับ ครับผมช่วงนี้นะครับขออนุญาตจบการรีวิวนะครับภายในห้องนอนก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาออกไปชมสิ่งอำนวยความสะดวกครับภายในโรงแรมครับ NOVOTEL ครับ ศรีราชาครับฝั่งศรีราชากันนะครับไม่ว่าจะเป็นห้อง kids club ห้องฟิตเนสสระว่ายน้ำแล้ววันนี้ผมพักที่ห้องครับ Premier Sea View ครับจะได้ครับใช้บริการของ Afternoon Tea แล้วก็ Happy Hour ด้วยนะครับที่คลับเลาจน์ครับยังไงจะพาไปชมด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผม อ่าครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น ยี่สิบห้า ครับของโรงแรมครับ NOVOTEL SRIRACHA ครับฝั่งศรีราชาครับผมจะพาไปชมในส่วนของ Afternoon Tea ครับที่พรีเมียร์เล้ากันนะครับว่ามีอาหารอะไรที่น่าสนใจบ้างครับอย่างไรไปติดตามชมกันนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศครับชั้น ยี่สิบห้า ครับ อของโรงแรม NOVOTEL SRIRACHA ครับฝั่งศรีราชาครับนี่ก็คืออบรรยากาศรอบเมืองครับสวยงามเลยนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ Afternoon Tea กันครับของ NOVOTEL SRIRACHA ครับที่พรีเมียร์เล้ากันครับ อันนี้ก็จะเป็นพรีเมียร์เล้าครับอย่างที่บอกครับ นี่ครับผมมาเป็นพรีเมียร์เล้าครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในครับ ผมพักที่ห้องพรีเมียมครับ Sea View ครับก็จะได้ใช้บริการของพรีเมียร์เล้านะครับในช่วงของ Afternoon Tea แล้วก็ Happy Hour อันนี้คือบรรยากาศด้านในครับเดี๋ยวเราไปดูรายอาหารเครื่องดื่มกันนะครับ นี่ครับผมโซนแรกครับเป็นโซน soft drink นะครับตรงนี้ครับ นี่จะมี soft drink ให้ทานฟรีนะครับตรงนี้ครับ ครับผมก็จะมีพวกครับโค้กครับตรงนี้นะครับโค้กแฟนต้าครับตรงนี้ครับชเวฟให้นะครับสไปซ์ครับตรงนี้ครับถือว่าหลากหลายเลยครับเครื่องดื่มครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของน้ำเปล่าให้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูลายเบเกอรี่กันครับ อันนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่ลายเล็กๆนะครับอ่ามีเบเกอรี่ให้นะครับคุกกี้ให้นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชาครับอ่า นะครับเป็นชาต่างๆครับตรงนี้ครับแล้วก็เป็นกาแฟครับตรงนี้ครับ นะครับกาแฟสดครับมีนมครับนมครับนี่กดได้เลยครับแล้วก็มีผลไม้ให้นะครับตรงนี้ครับ มีในส่วนของที่เป็นครับแตงโมนะครับอ่า กับเมลอนให้นะครับตรงนี้นะครับอ่า อ่าลายอาหารอาจจะไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวไงช่วงนี้นะครับขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนครับกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการด้วยนะครับผม อ่าครับผมตอนนี้ผมกลับมาอีกครั้งนึงครับเป็นรอบเย็นครับในช่วงของ Happy Hour ครับผมของโรงแรม NOVOTEL SRIRACHA ครับฝั่งศรีราชานะครับเดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบเย็นครับของ Premier Lounge นะครับอ่าครับห้อง Premier ครับ Sea View ก็จะได้ใช้ตรงนี้ครับนี่ครับ Premier Lounge ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบเย็นครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันนะครับ อ่าตรงนี้ครับ ก็มาดูกันครับนี่ก็จะเป็นเครื่องดื่มครับ อ่าประเภทไวน์ครับตรงนี้ครับ เบียร์ครับแล้วก็เป็นพวกค็อกเทลครับตรงนี้ก็จะมีเมนูให้ครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีน้ำเปล่าให้เดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันครับ ตรงนี้ก็จะมี soft drink ให้ครับตรงนี้ครับอ่ารายอาหารก็จะมีพิซซ่าครับเป็นพิซซ่า Hawaiian ครับ ปอเปี๊ยะทอดครับผม ครับคานาเป้ครับอ่าตรงนี้ก็จะมีลาบครับ เปี๊ยะครับขนมจีบกุ้งนะครับตรงนี้ครับ ครับอ่าขนมปังนะครับแฮมชีสครับผลไม้ครับแล้วก็มีวุ้นครับ มีครับ ในส่วนของที่เป็นเค้กครับ แล้วก็มีในส่วนของที่เป็นครับ ขนม ตรงนี้ก็จะเป็นชากาแฟครับก็ยังเสิร์ฟให้เหมือนเดิมครับตรงนี้ครับ ครับรายอาหารก็หลากหลายเลยครับทั้งผลไม้ครับ ของหวานครับอ่าตรงนี้ครับ ครับผมยังไงช่วงนี้นะครับขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ห้องอาหารเช้าของโรงแรม NOVOTEL SRIRACHA ครับจะพาไปชมรายอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์กันครับก็เป็น guideline ครับอาหารก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันในแต่ละวันครับยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศห้องอาหารเช้านะครับของโรงแรม NOVOTEL SRIRACHA ครับเดี๋ยวไปดูรายอาหารกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครับกาแฟครับอ่ากาแฟสดนะครับกดได้เลยครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มครับ ครับเป็นน้ำเปล่านะครับครับไม้ก็จะมีในส่วนของครับน้ำส้มกับน้ำสับปะรดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครับ เป็นครับไส้กรอกครับ ครับ นี่จะเป็น ครับซุปครับ อาหารไทยครับฮอทดิบร้อนครับ มีไข่พะโล้ครับ ครับ เนื้อครับ นี่ก็จะเป็นผัดผักครับผม มักกะโรนีนะครับ นี่ข้าวผัดครับผม นี่ก็จะเป็นข้าวต้มครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกชีสครับชีสต่างๆครับตรงนี้ครับ ไปดูในส่วนของที่เป็นนะครับผลไม้กับสลัดกันนะครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นผลไม้ครับมีแคนตาลูปครับแตงโมครับตรงนี้ครับ ครับผมแก้วมังกรครับนี่ก็จะเป็นพวกฟรุตสลัดครับ อันนี้ก็จะเป็นนมนะครับตรงนี้ครับ ก็ซีเรียลต่างๆครับตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแยมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นครับ สลัดครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูลายเบเกอรี่กันนะครับตรงนี้ก็จะมีข้าวต้มด้วยครับตรงนี้ครับ ต้ม นี่ก็จะเป็นเบเกอรี่นะครับ ก็จะมีพวกอ่าครัวซองครับตรงนี้ครับ ครัวซองครับตรงนี้ครับขนมปังต่างๆครับ เป็นเครื่องเคียงครับ แยมต่างๆครับ เราไปดูในส่วนของตรงนี้อาหารฮอตดิบร้อนครับ อ่ามีสปาเกตตี้ครับ ก็เป็นมันฝรั่งครับ มะเขือเทศครับผม เป็นพวกไส้กรอกครับ ไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่ครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวครับตรงนี้ก็ทำกันสดๆครับ อาหารก็จะประมาณนี้ครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันในแต่ละวันครับตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรอก ครับแฮมนะครับไข่ดาวนะครับตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นพวกไข่ลวกครับ ก็จะเป็นครับซอสต่างๆครับ ครับผมเดี๋ยวไงช่วงนี้ขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะครับกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชั้นสี่นะครับของโรงแรม NOVOTEL SRIRACHA นะครับ ตอนนี้ผมจะพาไปชม Facility นะครับภายในโรงแรม NOVOTEL SRIRACHA กันครับไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำครับห้องฟิตเนสห้อง kids club ครับและยังมีซาวน่าด้วยครับยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับที่ชั้นสี่ครับซึ่งจะเป็น Facility ครับสิ่งอำนวยความสะดวกครับภายในโรงแรม NOVOTEL SRIRACHA ครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของสปาครับแต่เราไม่ได้เข้าไปถ่ายครับนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของครับห้องฟิตเนสครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในห้องฟิตเนสกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับมีเครื่องเล่นอะไรบ้างครับนี่ครับฟิตเนสครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องกันนะครับ นี่นะครับอ่าเข้ามาครับ โซนแรกก็จะมีตรงนี้ครับอ่ามีผ้าขนหนูให้ครับตรงนี้ครับ แล้วก็มีน้ำเปล่าให้ครับตรงนี้นะครับ นี่ครับผมแล้วก็มาในส่วนของโซนนี้ครับเป็น machine ฟิตเนสครับอ่านี่ครับเป็นเครื่องของ machine ฟิตเนสครับมีครับจักรยานครับตรงนี้ครับ จักรยานให้นะครับตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ weight training ครับ นี่ครับอ่าเครื่อง weight training ครับนี่ครับ นี่ครับผมอ่ามีเครื่อง weight training ครับ นี่ครับเครื่อง weight training ครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่เป็นครับยกน้ำหนักให้ด้วยนะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมอ่ายกน้ำหนักให้ครับตรงนี้ครับ ครับผม ยกน้ำหนักให้ครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น machine ฟิตเนสครับอ่าเป็นครับลู่วิ่งครับตรงนี้ครับ นะครับมีลู่วิ่งให้ครับตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นอย่างที่บอกครับเป็นพวก machine ฟิตเนสครับ นี่ก็จะเป็น machine ฟิตเนสครับอ่าที่เป็นจักรยานครับตรงนี้ครับ ของพวกอุปกรณ์ครับ machine ฟิตเนส ครับ ห้องถือว่าใหญ่เลยนะครับ ครับห้องฟิตเนสของโรงแรม NOVOTEL นะครับ ศรีราชานะครับนี่ครับอ่านี่ครับ ครับอุปกรณ์ถือว่าครบครันเลยครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้อง kids club กันต่อครับ นี่ครับผมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นห้องครับ kids room ครับอ่าห้องสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ครอบครัวครับอ่า นี่ครับอ่านี่ก็จะเป็นภายในห้องครับ นี่ครับอ่านี่ครับ นี่ก็จะมีครับ โอ้ครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องเล่นนะครับ เพย์สี่ด้วยนะครับตรงนี้ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับภายในห้องครับ นี่ครับผมมา kids room ครับ ตรงนี้ก็จะมีครับอุปกรณ์สำหรับน้องๆหนูๆครับตรงนี้ครับอ่าให้ครับนี่ก็จะมีอุปกรณ์ครับสำหรับน้องๆหนูๆเดี๋ยวเราไปชมห้องซาวน่ากันต่อนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับภายในห้อง kids room ครับ เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องซาวน่ากันต่อครับตรงนี้ครับ ครับผมอ่าตรงนี้ครับอันนี้ก็จะมีซาวน่าให้ครับตรงนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับห้องซาวน่านะครับ นี่ครับผมมาตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่เป็นครับนี่ครับ ตู้ล็อกเกอร์ครับเอาไว้เก็บของครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องซาวน่าครับ นี่ครับเป็นซาวแบบแห้งครับ นี่ครับผม ซาวแบบแห้งครับตรงนี้ครับ นี่ครับอ่านี่ครับห้องซาวน่าครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปชมสระว่ายน้ำกันนะครับอ่าสระว่ายน้ำครับของโรงแรม NOVOTEL ครับศรีราชากันนะครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของสระว่ายน้ำกันนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับด้านในของสระว่ายน้ำครับ NOVOTEL ครับศรีราชาครับตรงนี้จะมีบาร์ด้วยนะครับตรงนี้ครับ บาร์นะครับผมตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ โซนครับ เตียงผ้าใบครับตรงนี้ครับอ่า เตียงผ้าใบครับตรงนี้ก็จะมีครับ โซนตรงนี้ครับ ใช่ครับตรงนี้นะครับเป็น sea view ครับนี่ครับบรรยากาศของสระว่ายน้ำครับ NOVOTEL SRIRACHA ครับสระถือว่าใหญ่เลยครับตรงนี้ครับ บรรยากาศสวยงามครับ นี่ครับอ่ามีเตียงผ้าใบครับตรงนี้ครับ นี่ก็คือวิวเลยครับสวยงามครับเป็นวิวทะเลครับ สวยงามครับตรงนี้ครับ ผมมา ก็คือวิวสระน้ำครับ อย่างที่บอกครับ NOVOTEL SRIRACHA เป็นแบบตัวอาคารครับ ครับอ่าเป็นโรงแรมแบบตัวอาคารครับผม ครับผมช่วงนี้นะครับขออนุญาตจบการรีวิวนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครับภายในโรงแรม NOVOTEL SRIRACHA ก่อนครับเดี๋ยวจะพาไปชมส่วนอื่นของทางโรงแรมกันต่อนะครับผม ครับผมช่วงนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวนะครับโรงแรม NOVOTEL SRIRACHA นะครับแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาก็จะได้รับชมก่อนใครแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะไปรีวิวโรงแรมอะไรวันนี้ก็สวัสดีครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ